เอ้า นักเกดปะโทอีหยังเนาะรับอีหยังเนาะ อีหยังวะ อีหยังลุยูยูยูยี่ยี่อยู่ เว้าภาษาอีหยังวะ โอ้ เราคือเว้าเป็นวะ เว้าภาษาฝรั่งเด้นี่ นี่ โน่โน่เน่เน่ยูยูยี่ยี่อยู่โอ้ โอ้ อย่าว่าเด้อ คุยกับฝรั่งหั่น โอ้ย บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกคันคุยกับฝรั่งบ่ให้เอาดอก โพดแล้วเป็นจังไดแท้หึ สิเอาอีหลีบ่กับฝรั่งนี่คือเบิ่งโทรศัพท์คุยอยู่แต่เบิ่งกันน่ะ ไปเบิ่งกันน่ะ เป็นแนวใดแท้ เป็นแนวใดน้อ คือโพดแท้
Yeah, I with you. Yeah, yeah.
น่าเกด
เอ้อ โอเคโอเค
เอ้า
bye เป็นหยังพี่อ้ายข้อยตกใจเบิด
เจ้าคุยกับไผเดี๋ยวนี้
เอ้า อุ้ยข้อยก็คุยกับอัน หมู่กับพวกกับคนรู้จักนั่นล่ะ
โอ้ยคุยกับหมู่กับพวกกับคนรู้จักจังใดเดี๋ยวนี้คือจังว่าโน่โน่เน่เน่ฟูฟูฟีฟีฟูไฟอยู่อุ๊ยเว้าจักเว้าอีหยังข้อยฟังบ่รู้จักเรื่อง
อีอั่นก็อัน ผู้บ่าวใหม่เห็นไหมบักข้อยคุยนำหั้นน่ะ
เออ เศร้าเด้อเศร้าเด้อ จักสิไปเว้าหยังกับฝรั่งฝรั่งอุ๊ยข้อยเลยบ่อยากให้เจ้าเว้านำได้เดี๋ยวนี้
มันเป็นหยังดูนี่พี่อ้าย
ว้าว ข้อยคิดย้านเจ้าบ่รู้จักความ
เอ้าบ่รู้จักจั่งใด
เอ้าเว้าอีหยังฟูฟี่ฟูไฟอุ๊ยข้อยเลยคิดยากนำได้นี่แต่ข้อยฟังก็ยังบ่รู้จักแล้ว
โอ้ย ข้อยก็เว้าพอรู้เรื่องอยู่ดอกพี่อ้ายเจ้าอะก็หาว่าทุกมื้อนี่เขาละเว้าง่ายแท้มีฮอดแปลภาษาเว้าบ่รู้เรื่องเราก็แปลภาษาเอา
โอ้แปลภาษาเอา
แม่น
เฮ้ยข้อยบ่อยากให้เจ้าเว้าแล้วกับฝรั่งฝรั่งเนาะคนไทยมีบ่อึดสิไป อันเว้ากับหยังฝรั่งเขาเลยอยู่ไกลแท้อยู่ใกล้เฮาใครล่ะบ่
ฮ้วยพี่อ้าย
อืม
คันเขามักอีหลีนั่นข้อยเอาคักๆบักอันนี้นั่นพี่อ้าย
อืม เว้ยเจ้าก็ได้ คันเจ้าเอาแล้วเจ้าสิถิ่มข้อยไว้จังได
เอ้า คิดไว้ในก็เอื้อยข้อยนั่นเด้ซั้นน่ะ
เอา เว้ยเนาะ
เจ้าลืมไปแล้วบ่ว่าเอื้อยข้อยก็อยู่
เอา ข้อยข้อยข้อยคิดบ่พ้อข้อยลืม
โอ้ย
มันเป็นนำข้อยหึงบ่หึ
โอ้ย
เอ้ย เอา
หึงอิหยังดูนี่พี่อ้าย
โอ้ยข้อยก็ จักข้อยสิเว้าจังไหนข้อยเว้าผิดนะข้อยเว้าผิด มันเป็นนำข้อยคือน้ำเจ้าบ่หั่นนะ
โอ้ยเจ้าอย่าห่วงน้องห่วงนุ่งหลายพี่อ้าย
ห่วง
มันบ่ได้เป็นปานนั้นดอก
ห่วงตัวเนาะ แต่ละมื้อนี่เจ้าคุยนี่ข้อยฟังอยู่เด้ จักเว้าอีหยังข่อยบ่รู้จักความนำคันข่อยรู้จักความนำนี่ข่อยสิบอกได้เด้บักอันน่ะ
ห่วยพี่อ้าย
อืม
อันอัน บักกว่านั่นบ่ปานใดดอกข้อยคุยมาบักที่สามแล้วเดะนี่พี่อ้าย
เออ บักที่สามแล้ว
เออ บักอันนี้ทรงคือเดะพี่อ้าย
หุ้ย จังซี่ล่ะนักเกต ข่อยบ่อยากให้เจ้าเอาย้อนว่าฝรั่งนี่ มันก็บ่มีหมดกูคนนี่ผู้มันทุกข์ก็มี
ก็อย่ามันพี่อ้าย
อืม
มันบ่มีก็อย่าขอแต่ว่ามันจริงใจกับข้อย
อืม
มันบ่คือพ่อเด็กน้อยเห็นบ่
อืม
เจ้าก็รู้อยู่ตัวมันเป็นจั่งใดข้อยสิลองเบิ่งบักอันนี้หั้น
มันก็แม่นอยู่ ฝรั่งนี่กินเหล้าเมายามันก็กินเป็นคือเฮานี่ล่ะหาเว้าหลาย
เอ้ามันบอกกับข้อยว่ามันบ่กินหลายเดะพี่อ้ายอาทิตย์ละเทื่อมันว่า
อืม อืม แม่นบ่บุ
หั้นแหล้วล่ะ
แต่ข่อยเห็นมันมาอยู่นำหมู่นี่จักกินเบียร์จักกินเหล้า
ห่วย
โคตร
คนเรามันก็ศึกษากันไปตั่วพี่อ้ายแม่นบ่ซั้น
อันเว้าอยู่นี่เจ้าสิเอาอีหลีวะเดี๋ยวนี้
ห่วยพี่อ้าย
ฮะ
คันมันมาขอข้อยอีหลีข้อยเอาเลยเดะพี่อ้าย
โอ้ยเนาะ
บ่มีก็อย่า ข้อยเบื่อหลายเมืองไทยนี่พี่อ้าย
อืม มันสิมาขอนำไผวะ
ห่วย
บักอันนี้
ก็ขอนำพี่อ้ายกับเอื้อยนั่นตั่วเนาะ เจ้าสิโยนเขาบ่ซั้น
ข่อยก็บ่อยากให้แล้วคันมันมาขอนำข่อยนี่
เอ้า เป็นหยังคือสิบ่ให้
ข่อยแฮ่งย้านเอื้อยเจ้ายกให้เจ้าให้เขาอยู่
โอ๊ย
บ่แม่นหยังดอกเจ้าหนีไปไกลแล้วข่อยสิคิดนำมันนะเคยเห็นหน้าอยู่ซุมื้อ
โอ้ยพี่อ้ายเจ้าบ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก ห่าลางเทื่อ เรามีบุญวาสนา เจ้าบ่เห็นบ่ ไทบ้านข้างข้างเราหั้นเขาได้ผัวฝรั่งอะโอ๊ย เขาอยากได้หยังก็ได้ พ่อแม่เขาอยากได้ไร่ได้นาเขาก็ซื้อให้ซดๆอยู่พู้นบัดห่าเราได้คือเขานั่นเด้พี่อ้าย
มันก็แม่นอยู่ดอกหวาก็ถืกผู้รวยมันก็ได้เบิดล่ะฝรั่งนั่น แต่ว่าอั่นข่อยย้านไปถืกผู้บ่รวยนี่แหล้ว
นี่
มันสิเอาเจ้าไปซื่อๆได้มาแล้วก็สิเอาเจ้าไปแล้วก็มันก็บ่รวย อุ้ยไทยอยู่พี่จักสิกินหยังบาดนี่
เอ้าแต่ว่ามันว่าจั่งซี้เดะพี่อ้าย
อืม
มันว่าสิมาอยู่พี้เดะมันว่ามันสิศึกษากันไปก่อนมันว่า
โอ้ว่าสิมาอยู่พี่
แม่น
ข่อยว่าเศร้าเถาะนักเกตบ่เอาละดี
เซาจั่งใดเดี๋ยวนี้พี่อ้าย
โอ้ยข่อยคิดนำเจ้ายามใดคันข่อยข่อยบ่เห็นหน้าเจ้าจักมันสิเป็นจั่งใดเว้ยข่อยก็ได้เนาะ
โอ้ยเจ้าก็หาเว้าไปพี่อ้าย
ข่อย อืม ไปผัดบ่แม่นไปไกลเนาะบัดนี้ขี่เครื่องบินไปเกิดหาเจ้าบ่มาล่ะโอ้ยข่อยเบิ่งผู้ใด
โอ้ย เบิ่งเอื้อยข้อยหั้นเดะ
โอ้ย เอ้ยเจ้าก็บ่ออกมาเบิ่งให้จังซี่ล่ะบ่ออกมาให้ข่อยเบิ่งนี่ล่ะ
โอ้ยมาพักนี้เลาก็มาดู๋อยู่ ข้อยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะเลาก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดตางเจ้าอยู่เดะล่ะเอื้อยข้อยอย่าว่าข้อยบ่รู้เรื่องเด้อ บักเล็กมันบอกข้อยตลอดอยู่พี่อ้ายเจ้าอย่าเว้า
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เฮ็ดจั่งใดวะ เฮ็ดจั่งใดวะหึ
พี่อ้ายพี่อ้ายเดี๋ยว ข้อยฟัง อั่น ผู้ใหม่นี่ข้อยจริงจังอีหลีเด้พี่อ้าย
อืม
มันก็หน้าตาหล่อสเปกข้อยพร้อมพี่อ้าย เว้าดี
เว้าอยู่นี่หั่นเจ้าสิเอาอีหลีวะเดี๋ยวนี้
เอาคันมันมาเอาข้อยข้อยเอาอีหลีเด้พี่อ้าย
แม่มึงก็แม่นอยู่
บ่แม่นว่าสิเร็วดอก
อืม แม่นโอ้ยซั่วข่อยสิทำใจได้นี่มันสิเป็นจั่งใดน้อใจบัก อันตรงนี้น้อมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
เฮ้อ ทำใจได้จั่งใดบ่นี่พี่อ้ายน้องนุ่งสิไปเอาลูกเอาผัวนี่มันยากปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ห้วยก็จั่งซั้นตั่วมันก็นอนคิดยากอยู่ได้เห็นว่าก็ได้จักสิเป็นจักย้านเจ้าไปถูกผู้บ่ดีแหมข้อยก็นอนคิดนอนบ่หลับพู้นแหล้วห่าลางมื้อ
ห่วยมันบ่แม่นเอาไว้ว่าปานนั้นดอกพี่อ้ายก็โดนเติบอยู่ดอกกว่าสิเบิ่งใจกันกว่าสิศึกษากันไปบ่แม่นว่าเขาสิเอา
เดี๋ยว
ทันทีทันใดเด้อ้
โอ บ่แม่นว่าเขาสิเอาเดี๋ยวนี้เขาก็เบิ่งเขาก็เบิ่งเฮาคือกัน
โอ้ยบ่แล้ว ห่วย
เฮาก็เบิ่งเขาคือกัน
แม่น
โอ้ย
แต่มื้อวานนี่ผิดกันจนว่าซั่นสิเป็นสิตาย แหมนี่ ดีเว้ยเอาสูตรพี่อ้ายไปใส่นี่มิดอิงติ่ง โอ้โหรู้แล้วสูตรใดถึงอยู่หมัด มาบ่รู้ ตื่นขึ้นมาบ่รู้เฮ็ดเวียกกุนๆทั้งล้างถ้วย โอ้ทั้งตักน้ำโอ้ย บ่มีการเพลียจักหน่อยเป็นจั่งใดมึงอืมรู้แล้วสูตรใด ว้าพี่อ้ายบ่มาบ่ สิได้ขอบคุณเลานี่แหม
เอานักเก็ต
โอ้ยพี่อ้ายพี่อ้ายพี่อ้ายมามามา
เอาเป็นหยังคือจัง นั่งยิ้มปุยๆอยู่ซั่นมื้อนี้
อุ้ยพี่อ้าย
หึเป็นจังได
ไอ้บ่อยาก
อีหยังเดี๋ยวนี้
ได้การ
ได้การอีหยัง
โอ้ยอันนั้นละ
โอ้อันมื้อวานนี่
อือ
โอ
อ้ยู่อิงติ่งพี่อ้าย
คักแม่นบ่
โอ้ยบ่อยากพากจังวะ
อ่านข่อยว่าแล้วว่าคนนี่มันมักย่องก็ยังว่าคันย่องเอานี่อุ้ยเฮ็ดมันกวนกูแนว
เออพี่อ้าย พี่อ้าย
ฮะ
เห็นได้ชัดขนาด
เออเห็นได้ชัดจังได
เอ้าตื่นขึ้นมาปุ๊บพี่อ้าย
อืม
ล้างถ้วย
มือ
นึ่งข้าว
เออ
ตักน้ำ
เออ
เฮ็ดแนวกินบ่
แม
พี่อ้าย่
มึงปาดมันคือกูแท้เนาะบาดนี้เนาะ
ฮะ คือเจ้าติ
โอ้ยข้อยก็เว้าไปจังซั่นล่ะ ข้อยก็เว้าเรื่องโอ้ยข้อยคิดไปว่ามันก็คือคือกันกับ ผู้ชายคู่คนน่ะนะ
โอ้ยพี่อ้าย
อืม
ข้อยเพิ่งรู้เคล็ดลับดิเนี่ย
โอ้ยก็จังซั่นแหล้วคนเนาะ
โอ้ย
คันเฮาย่องถูกนี่มันก็เฮ็ดตัวคันบ่ย่องมันก็จังซั่นแหล้วข้อยว่าแล้วมีแต่เด็กผิดกัน
โอ้ยพี่อ้าย
อืม
ง่ายง่ายพี่อ้าย
นั่นแหล้ว
เทิงเว้าเทิงเตี้ยเทิงแต่เซ็ตข่อยพี่อ้ายเอ้ย
อืม
อืม
โอ้เจ้าใส่เลยแม่นบ่ข่อยบอกก็ใส่เลย
โอ้ย
ปาดว่ะ โอ้ยเนาะ
จะขอรอบสองพุ่นน่ะพี่อ้าย
อืม อืม บัดเอื้อยเจ้านะคือบ่มาย่องข่อยจักเทื่อ
เอา
อยู่แต่บ้านเนาะ
เอื้อยข่อยบ่มาย่องบ่
อืม อุ้ย
คิดเบิ่งพี่อ้ายอัน
อืม
เฮ็ดกับข้าวแล้วนี่ให้กินข้าวนี่ สิไปกู้ข้าว
อืม
เฒ่า
บ่ต้องเฮ็ด
บ่ต้อง
โอ้โอ้ยดีเนาะ
เดี๋ยวอันอ้อนอีกนี่เด้อว่าซั่น
นั่น เห็นบ่ล่ะสูตรข่อยมันดีบ่ล่ะเจ้าว่า
อู้แต่ว่าพี่อ้าย
อืม
อ้อนดูจังสิตายดิพี่อ้าย
เอา มันก็สิตายเดี๋ยวนี้
ห้วยมันเมื่อยแล้ว
เฮ้ย โอ้ยเนาะมันบ่ตายดอก เจ้าหนนะไปบอกเอ้ยเจ้ามาอ้อนข่อยเนี่ยนะ
โอ้ยข่อยก็เบิดคำสิเว้าเนาะอ้อนดูหลายกะ
เอา
เมื่อยปากตัว
เจ้าสิไปอ้อนหยัง เมื่อยอ้อนจับแต่โลดล่ะ
ว้าย จับแต่แล้วบ่พี่อ้าย
ว้าย
โอ้ยเนาะแล้ว
มันเฮ็ดมันเฮ็ดเบิดล่ะคนน่ะ ถ้ามันมักมันหักล่ะมันมักความย่องมันมักความเฮาเว้าอ่อนเว้าหวานคนน่ะน่ะ
แม่น แม่นบ่พี่อ้าย
เออ
แต่ว่าเราก็บ่อันนั้นดิพี่อ้ายข่อยจับอยู่จังได๋ก็อยู่แหมพี่อ้าย
เออนั่นแหล้ว
อืมเฮ็ดจังได๋ก็อยู่โอ๊ย
เออลองเบิ่งซั่นแหล้วคนเฮา
แฮ่งจ่อยๆหน่อยๆเนาะพี่อ้ายเนาะ
อืม
เบี่ยงไปไสก็ได้
จังซั่นเพิ่นก็เก่งซะได้หั่นน่ะ
หือ
เห็นว่าอัน อัน น้อยๆจ้อยๆท่านน่ะเพิ่นก็เก่งซะได้หั่นทำท่าสูนให้เมียทำท่าสิตีเมียผู้ใดหั่นน่ะ
โอ้ยบ่ต้องดอกพี่อ้าย
ยามเครียดมา
ข่อยเตะขาบาดเดียวขาคัดบาดเดียวล้มป้าง้างแล้วพี่อ้าย
เออ ซ้ำนั่น
เอ้ย
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
มาสิสู้แฮงข่อยพี่อ้าย
เออแม่นอยู่ดอก หรือว่าคองแข้งอยู่
หืมก็จับแขนขึ้นเทิงๆนี่เสร็จข่อยพี่อ้ายติงก็บ่ได้
อืม อืม
อยู่สั่งมั่ง
โอ้บาดนี้เป็นจังไดล่ะนาเกต
ข่อยฮู้แล้วข่อยฮู้แล้วอันเคล็ดลับเล่าหั่นข่อยฮู้แล้ว
เออ อืม แล้วแล้วบ่บาดนี้แล้วแล้วบ่
เรียบร้อย
บ่อันเว้าพื้นขนเขาแล้วบ่บาดนี้
โอ้ย
นาน
เรียบร้อยพี่อ้าย
เห็นบ่ล่ะ
อุ้ย
อืม
พี่อ้ายน่าสิบอกสูตรนี่ข่อยจะโดดแล้วเนาะโอ้ย
โอ้ยก็จักแล้วข่อยย้านเจ้าบ่เอาสูตรข่อยเนาะเออข่อยก็อยากบอกแต่โดนแล้วอันนี้ละข่อยก็อดบ่ได้แล้วมื้อใดก็มาจมว่ามีแต่แยกปะกัน
อุ้ยบ่มีอีกแล้วพี่อ้ายบ่มีอีกแล้วแบบเนี้ยน่ะ
เออจังซั่นได้แหมเห็นว่าก็ได้
มีแต่สิว่ายอมแล้วยอมแล้วพุ่นล่ะพี่อ้าย
โอ้ โอ้ยมาเหลือใจบักไส้แสงเด้ เนาะบาด
เอาเหลือใจอีหยัง อุ้ย
เหลือใจได้บอกเจ้านี่ล่ะ
ไม่ไม่โอ้ยคุย
เอา
เอา
กันยังกันเนาะจอกแจ๊กจอกแจ๊ก
เอามาแล้วบ่เฒ่าแล้วแล้วบ่เฮ็ดเวียกคั่นน่ะ
โอ้ยเกือบบ่แล้ว
โอ้ติ
เอาไปเฮ็ดหยังนายเอ็น
ยังอยู่หน่อยเดียวแล้ว
โอ้ไปกู้
ซ้ำแล้วก็ซ้ำบ่แล้วล่ะ
ไปกู้เขาวะ
แม่น
โอ้
เพราะว่าสิมาขอกำลังใจซั่นดอก
มาขอกำลังใจ
แม่นมันเมื่อยแล้วตอนนี้
โอ้
จังไหนล่ะเฒ่าขอละอุ้ยอย่าเฝ้าอุ้ยจะอายพ่อลุงอุ้ยอย่าเบ้าแม่
โอ้ย
เอาปานนั่นบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
นี่
บ่รู้จักหนยามกลางเว้นกลางคืนเขาจะก็บ่ยากดอกข่อยไปให้ก็ได้ เจ้าสิเอากำลังใจก็บ่ได้ยากเด้ล่ะ
เอ้า อีบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้ผู้ลุงไปก่อนจั่งเอาก็ได้ดอก
โอ้ย โอ้ยมาเฮ็ดใส่ใจ
ซื่อๆเจ้าอั่น
โอ้ยข่อยอยากมันแล้วตอนนี้เดี๋ยวมันเหลือบ่
กันเด้เนาะ
ไอ้เหลืออยู่ให้เดียวตอนนี้
ฮะ
โอ้เอาโอ้เอากำลังใจซะก่อนบ่เนี่ยเองจังสิไปเฮ็ด
ตอนนี้ ก็สำสิบ่แล้ว
โอ้ย
อีเนาะ
ได้กำลังใจนี่ใบข้าวเดียวปืดเลยแล้วมื้ออื่น ได้ฟาดรวด
อืม
โอ้ยเนาะ
ไว้ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอุ้ยเจ้าก็
เอาละ เออเจ้ากะอยากอายข่อยแน่
เออ
เออเห็นว่าก็ได้ข่อยก็เป็นคนคือกันเด้มีหัวใจพร้อม
แม่น
เอาก็เจ้าก็มีธุระเจ้าหยังเจ้าก็ฟ้าไปโลดบ่ได้
เออ
เอา
ว่าดอก
เจ้าคือว่าจั่งซั้นเฒ่าโอ๊ย
โอ้ยเนาะ
เอาส่งส่งฟ้าวๆเนาะ
เอ้ยบ่บ่ต้องไล่ดอก
แน่
ข่อยสิไปให้อยู่ดอก
บ่แม่นจั่งซั้นพี่อ้ายบ่แม่นเลาอั่นอั่นเว้าอันนั้นซื่อๆดอกอุ้ยบ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยอั่น
โอ้ยก็ซ้ำไล่ตัวเนาะ
บ่ได้ว่าลุงข่อยว่าเจ้ามีธุระส่งฮ้อนๆฮ้นๆกันมีธุระหยังก็ฟ้าวไปโลด
โอ้ยบ่ล่ะบ่บ่ได้ฮ้อนฮ้อนฮ้นฮ้นดอกก็เพราะว่ามาอยู่นี่ก็เว้ากัน อีกลิกสะอีกสะอ้อยข่อยก็บ่อยากอยู่นี่ข่อยก็ได้
อุ๊ยบ่ปานนั้นดอกพี่อ้ายเอ้า
เห็นว่าก็ได้
ก็บ่แม่นพี่อ้ายบ่บอกสูตรหั้น
ให้บอกกันไหน
เอ้า ก็กลางเว็นก็ให้อ่อนตั่วเห็นบ่ล่ะมันติดง่อมแง่มเลยพี่อ้าย
อืม รถปานนั่นบ่เดียวนี่
เออเบิ่งดู
โอ
ยามเว็นก็บ่ได้เว้นที่อยู่นี่พี่อ้ายเบิ่งดูนั่นน่ะ
้ โอ้ยตาย คือมันข่อยบอกผิดบ่ฮะ
จังว่า
โอ้ยข่อยไปท่องตอนไหนน้อสูตรอันไหนน้อมันผิดอันไหนน้อนี่นี่คือคักแท้วะ
อืมอุ้ย
มาหาข่อยท่องอยู่บ่เศร้า
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเฒ่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวโอ๊ย
เฮ้ย มันสิบ่แล้วนะเฮ้ย
เจ้าก็อย่าฟ้าวหลาย แล้วแล้วแล้วโอ๊ยจั่งใดนั่นพี่อ้ายเห็นบ่ล่ะแม่นเจ้าบอกสูตรถูกอยู่บ่
เออกัดสั้นกะบ่ยากดอกเออข่อยสิไปหาใหญ่งัวใหญ่ควายก่อนเด้อ
เฮ้ยมันมันมันมีรักเสือกขาดแล้ววะนี่
เออแม่นอยู่ดอกเออข่อย
กลางเว็นเลยบ่พี่อ้าย
เออข่อยไปก่อนเออโอ้ย จะเป็น ข่อยเจ็บหัวใจได้เดียวนี่จักเป็นหยังน้ำตำอีกละ
เอา
ชาแนล
อืม เอา บ่ก็บ่อยากอายพ่อลุงเนาะเจ้าก็โอ๊ย
โอ้ยลูกผู้ชายตัวจริงไปอายเฮ็ดหยังอยู่นี่
อายอันตัวข่อยก็อายแม่เอ็นเจ้าก็เว้าแหม
โอ้ยความจริงก็คือความจริงจะให้หยังไปมันสิบ่แล้วเวียกเจ้าของอะนะ
เอา อุ้ย อีหลีนี่บ่
อืม
อุ้ย มันคือเมื่อยแท้เอ็น
ค่อยวีสมควรเมื่อยหั่น
เฮ้ยอย่ามาเว้า
ก็บ่ได้กำลังใจนี่ บ่แล้วดอกเวียกหั่น
เอา จั่งซั้นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
อุ้ยตายแล้ว อืม โอ้ยเนาะ